สวัสดีค่ะพบกับช่อง แอ๋ว ชาแนล เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะค่ะแนวทางฮานอยสามนอยโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ สิบห้า เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนจักน้อยเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ก่อนอื่นแอดก็ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะบ่ว่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจหลายๆเนาะค่ะเนาะ เราก็มาเบิ่งผลของวันที่สิบสี่เนาะฮานอยสามนอยโค้งสุดท้าย ผลที่ออกเนาะค่ะพิเศษศูนย์แปดกับสามศูนย์เนาะ ศูนย์แปดกับสามศูนย์ไม่มี หลุดเนาะค่ะ ส่วนตัวเด่นตัวเด่นมานะคะสาม สามศูนย์แต่เจาะบ่ได้นะจ๊ะเจาะได้สามห้าสามสี่สามเก้าสามสองเนาะ ปกติห้าสาม ห้าสามมามาตัวที่แอดมากพอดีเนาะค่ะตัวกลับสามห้าเข่าตัวเด่นเนาะ ห้าสามสองสี่ สองสี่กับบ่มีเนาะค่ะแต่ว่าเข่าตัวรูดวิ่งสี่เนาะ หลุดเนาะจ้ะแต่ในเลขกำลังวันมีเนาะจ้ะสี่กับสองสี่กับสอง วี ไอ พี แปดหนึ่ง แปดหนึ่งกับบ่มีเนาะจ้ะหลุดเนาะแปดศูนย์แปดศูนย์ก็หลุด สรุปกับเขาเด่นสาม สามห้าตัวกลับเนาะค่ะเนาะ แล้วก็วิ่งรูดสี่ วีอ๋อปกติปกติบนห้าสามเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราตามต่อของวันที่สิบห้าเนาะ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีเนาะจ้ะเนาะ ตัวเลขมีเขามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า วันที่สิบห้า วันที่สิบห้าฮานอย สามนอยโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแอดก็จะให้เป็นเด่น เด่นแปด รูดวิ่งแปด แอดก็จะรูดเลยนะจ๊ะเนาะแปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสอง แปดสาม แปดสามแปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดแปดเก้า ส่วนเลขกำลังวัน เก้าสาม หนึ่งศูนย์ สองตัว ต้องไปกลับทุกครั้งเนาะจ้ะ ไปกลับทุกครั้ง เดี๋ยวแอดจะเลือกตัวที่แอดมากให้เนาะจ้ะเนาะ แปดห้า แปดเจ็ด แปดสาม แปดสี่ตัวที่แอดมากเนาะจ้ะเนาะถ้ามีตัวมากตัวชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะทำบ่มากได้หนีก็มาจับในตารางวันเนาะจ้ะในตารางวันก็ออกบ่อยคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยยิบค่อยจับไปไปเปลี่ยนแนวทางเนาะค่ะถ้าถืออกถือใจก็ค่อยเลือกค่อยอันเอาเนาะจ้ะเนาะจ้ะบ่ต้องตามเบิดคู่ตัวเนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้ามักตัวใดก็ค่อยเลือกเอาเนาะค่ะเนาะเอาไปเปรียบเทียบไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคเนาะค่ะเนาะมีลาภลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพี่น้องคะก่อนสิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ